ขอร้องอีกสักรอบนะครับ คนดีสีแท็กซี่ไทยฝากถึงเพื่อนๆปี 2559 นี้ เชิญรับฟังและรับชมได้เลยครับ แท็กซี่ไทยแท็กซี่มิเตอร์ฉันกับเธอและเข้าสู่อาเซียนเป็นจุดเปลี่ยนแท็กซี่ไทยสู่สากล ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบประชาชนแท็กซี่ทุกคนละขอเป็นคนดีเป็น คนดีละสีแท็กซี่ไทย มีน้ำใจละให้บริการ เป็นคนดีละสีแท็กซี่ไทย มีวินัยรับส่งผู้โดยสารอาชีพการงานรับใช้ประชาชนประชาชนคนโดยสารนี่คืองานรับส่งประชาชนแท็กซี่ทุกคนละขอเป็นคนดีเป็น คนดีละสีแท็กซี่ไทย มีน้ำใจละมีคุณธรรม เป็นคนดีสีแท็กซี่ไทย มีวินัย มีไฟคุณธรรม เป็นคนดีละมีศีลธรรม เป็นผู้นำแท็กซี่ไทยอาเซียน ถ้าดีก็ส่งต่อนะครับ เพื่อนเพื่อนที่รัก ปี 2559 นี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่โชคดี ครับผม แท็กซี่ นักสู้คู่คุณธรรม รายงานครับผม